สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ล่าสุดน้องซันวงศธร ควงคู่จิ้นคนสนิทแพรวพราวแสงทองเข้าเยี่ยมคุณปู่ที่โรงพยาบาล อบอุ่นหัวใจมากๆเลยนะเห็นน้องซันเป็นแบบนี้นะครับเห็นติดเล่นติดตลก ก็ เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มี น้ำจิตน้ำใจนะครับ ที่ดีมากๆนะ ไปเยี่ยมคุณปู่ เมื่อวานที่ผ่านมานั่นเองนะครับน้องซันวงศธร ศิลปินหนุ่มชื่อดังนะครับพร้อมด้วยแพรวพราวแสงทอง คู่คนสนิทแอดดิวจะไม่เรียกคู่จิ้นแล้วนะจะเรียกคู่คนสนิทเพราะว่าไปไหนด้วยกันบ่อยมาก นะ ได้เดินทางไปเยี่ยมคุณปู่ของน้องซันซึ่งกำลังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล คงไม่ใช่ที่บ้านเนาะเห็นภาพขนาดนี้แล้ว <laughs> นะครับท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นเต็มไปด้วยความรักความห่วงใยนะ ทั้งสองเนี่ยได้ใช้เวลาพูดคุยกับคุณปู่อย่างใกล้ชิด มอบกำลังใจและดูแลอย่างไม่ห่างเขาบอกว่าคนวัยนี้เนาะคนแก่เอาตรงๆเลยคนแก่เนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็ทำตัวเหมือนเด็กนะครับเหมือนกับชีวิตเราเปรียบเสมือนภูเขานะพอขึ้นไปสู่จุดสูงสุดนั่นก็คือวัย ห้าสิบนะครับหรือวัยสี่สิบของชีวิตครึ่งหนึ่งของอายุเพราะว่าส่วนมาก เวลาคน จะจากโลกไปอ่ะ เต็มที่ที่เขาพูดกันเนี่ยอ่ะเราขออยู่แค่เจ็ดสิบเราขออยู่แค่แปดสิบบางคนขออยู่แค่หกสิบนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับช่วงอายุเนี่ย สี่สิบคือวัยกลางคนนะ คือตรงกลางของภูเขาพอขึ้นไปถึงตรงกลางปุ๊บอ่ะสี่สิบอ่ะลงมา เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับ นะ มันก็เหมือนกับ เรื่องของ energy พลังงานก็จะค่อยๆลดทอนลงไปนะ ก็จะไม่กระชุ่มกระชวยแข็งแรงเหมือนวัยหนุ่มสาววัยกลางคนนะครับ คนที่อายุเยอะขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องการกำลังใจจากลูกๆหลานๆกำลังใจจาก คนที่สนิทหรือคนที่ใกล้ชิดและมีความผูกพันนะเมื่อ คนแก่เนาะเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องมีทางญาติหรือทางลูกหลานนะครับเข้าไปเยี่ยมเยียนนะครับ เนี่ยเป็นภาพที่น่ารักแฟนคลับเขาก็อิ่มใจหิวใจกันไปเพราะว่าแพรวกับซันเนี่ย จับมือไปเยี่ยมคุณปู่ด้วยกัน ทั้งสองก็ได้ใช้เวลาพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดนะครับมอบกำลังใจแล้วก็ดูแลกันอย่างไม่ห่างสะท้อนให้เห็นถึงความรักความผูกพันในครอบครัวที่แน่นแฟ้นรวมถึงมิตรภาพที่งดงามระหว่างน้องซันและแพรวพราว ซึ่งแฟนคลับต่างชื่นชมในความใส่ใจและความอบอุ่นของทั้งคู่นะครับ ในโอกาสนี้นะทาง หมอลำพาไปเพลิน channel นะครับก็ได้เห็น สิ่งที่แพรวกับซันนะครับเขาก็ได้ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ เรา เอฟ ซี เหล่าศิลปินนะฮะ บางคนด้วยนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีก็ศิลปินบางคนเห็นก็เขาอยากทำตามนะเขาก็อยากที่จะ ชื่นชมกับในสิ่งที่แพรวๆกับซันกำลังทำทุกวันนี้เนาะเออก็กลบข่าวไม่ดีไปเลยจริงๆไม่มีข่าวไม่ดีหรอกนะมันก็มีข่าวดีๆตลอดแหละแต่ว่าคนมันอคติไงมันก็เลยมองเป็นสิ่งที่ไม่ดีถูกไหมฉะนั้นเนี่ยเวลาเห็นเขาทำอะไรในสิ่งที่ดีเช่นเขาไป พูดคุยกับคนแก่มีความมีน้ำอกน้ำใจมีความรักความผูกพันเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกที่ดีก็หัดชื่นชมเขาบ้างเนาะไม่ใช่ว่าขุดแต่เรื่องเก่าๆ อะไรที่มันมองว่าแย่โดยมาตรฐานของคุณเนี่ยนะครับคุณก็เอาเรื่องของเขาไปพูดไปในเชิง toxic อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็จะทำให้ชีวิตของผู้พูดผู้ทำลายเนี่ยไม่มีความสุขนะครับฉะนั้นสิ่งดีๆเนี่ยก็โปรโมทกันบ้างนะโอเคนะครับก็วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันก็ขอให้คุณปู่หายไวๆละกันนะครับสวัสดีครับ